สวัสดีค่ะสำหรับภาษาไทยในป .สี่ ของเรานะคะ วันนี้ครูจะมา ตามงานให้นะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วและทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง บทนะคะ ที่ครูวงเอาไว้ให้นักเรียนไปดูในหน้าสารบัญได้เลยนะคะ ว่า สิบสอง บทนี้นักเรียนจะต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยเคลียร์งานตัวเองนะคะ ส่วนนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถถ้าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำแบบฝึกหัดมาส่งให้ครูได้เลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่มาแวะส่งไว้นะคะ ที่ห้องอำนวยการได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีบทเรื่องของเงาะป่า แต่เงาะป่าเนี่ยเรายังไม่ได้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ แต่ว่า ครูมีแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำตอนเราเรียนจบไปแล้วณตอนนั้นคือแบบฝึกหัด ที่อยู่ท้ายเรื่องในหนังสือวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ ในตรงนั้น ส่วนในแบบฝึกหัดอันนี้เรายังไม่ซีเรียสนะคะ ถ้านักเรียนทำได้ทำมาเลยนะคะ เพราะในทุกๆหน่วยแบบฝึกหัดนะคะ ครูจะมีคะแนนเก็บให้ นะคะ ในส่วนอีกหนึ่งคะแนนเก็บที่เรา ทำกันมานะคะ ในช่วง การเรียนที่ผ่านมานะคะ ก็คือแบบบันทึกการอ่าน แบบบันทึกการอ่านมีทั้งหมด สามสิบสี่ เรื่องนะคะ สามสิบสี่ เรื่อง ก็จะเป็นเรื่องตามนี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกการอ่านแล้วก็ไป search หานะคะ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการส่งลิงก์นะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ครูมีอยู่มันมันมันหายไป นะคะ ดังนั้นครูเลยได้แต่ชื่อเรื่องมา นักเรียนก็สามารถไปสืบค้นหาได้นะคะ อ่านแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นนะ อันนี้ทำด้านหลังสมุดนะคะ และเรื่องใหม่นะคะ เรื่องใหม่ที่ครูจะฝากเด็กป .สี่ ทั้งที่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ และเพื่อนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ที่เราต้องทำเลยคือแบบบันทึกการเดินทางนะคะไตตารางตามนี้เลย ทำใส่อะไรทำใส่สมุดด้านหลังค่ะ ของวิชาภาษาไทยทำต่อจากแบบบันทึกการอ่าน นะคะ ขอให้นักเรียนทำย้อนวันที่หนึ่งด้วยนะคะ ต่อให้นักเรียนอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนักเรียนก็ต้องบันทึกให้ครูนะคะ เพราะในส่วนนี้เป็นงานที่ถูก เด็กๆทุกคนจะต้องทำนะคะ เพื่อที่ให้เข้ากับมาตรการป้องกันของโรงเรียนนะคะ ที่ได้ดำเนินการจัดการขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลนะคะ ในการเก็บข้อมูลเด็กๆว่า นักเรียนเดินทางไปไหนมาบ้างนะคะ เผื่อมีเหตุอะไรเกิดขึ้น เราก็จะได้มีข้อมูลในการ support ตรงนี้ นะคะ แต่ครูไม่ได้ให้นักเรียนเขียนฟรีๆนะคะ เนื่องจากครูก็จะเอาในส่วนของที่นักเรียนบันทึกนี้ เอามาทำเป็นคะแนนเก็บให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีคะแนนเพิ่มมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ยังไงฝากให้นักเรียนทุกคนตามงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ